สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ วันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำครับกับเจ้าเบนน้อยครับวันนี้วันปีใหม่ไทยครับดูเจ้าเบนทาแป้งครับ <laughs> ตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรครับแค่เก็บดอกไม้มาห้อยแล้วก็ทาแป้ง จะอาบน้ำให้พลายทองคำในวันสงกรานต์นะครับ ครับเบนน้อยครับดูครับน่ารักครับ โอ้ กินอะไรมาถึงได้อิ่มขนาดนี้ครับ โอ้ ทำไมมาอ้วกใส่กล้องอย่างนี้ครับ <laughs> เจ้า เบนกินเยอะครับจะอ้วกจะ ใส่กล่องแล้วครับกินปีโป้หมดไป2 ห่อเลยครับโอ้ดู
จัดพุงเขาดู
ดูครับ
ขอโชว์ขี้โพนะ
อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับเหมือนพ่อกันเลยครับ
โชว์ขี้โพนะคะ
เหมือนพ่อเล็กเขาเลยครับอ้วนมากครับสมบูรณ์ดีครับ กินเยอะครับนี่เราจะไปอาบน้ำให้พ่อพลายทองคำของเรานะครับ นี่ครับเรามาดูควานของเขา ถอดโซ่นะครับวันนี้วันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำให้พลายทองคำกันครับ ดูพลายทองคำของเราครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะติดตามกันครับ ดอกไม้ดอกคูณ สีเหลืองอร่ามสวยงามหอมชื่นใจนะครับ นะครับตัวเล็กอยากเสนอหน้าอีกครับ เวลาถ่ายไม่ชอบครับเวลานี้เรามาเสนอหน้าครับ นี่ครับเรา ให้ทองคำนอนลงแล้วครับเรามาอาบน้ำให้พลายทองคำ เจ้าแบนน้อยมาช่วยด้วยครับวันนี้ครับดูครับอยากเล่น
ไหนจะอาบให้มันยังไง เอาแป้ง
<laughs> เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก่อน
อาบน้ำเสร็จก่อนแล้วค่อยทาแป้งให้ทีหลัง เอาแป้งใส่เลย เอาแป้งใส่ก่อนเลย โอ้ยอมแล้ว เอาทูมือ โน
ดูครับเจ้าแบนไม่สนใจครับเอาตามใจตัวเองเลยครับ <laughs> ไม่สนใจครับว่าใครจะทำใครจะทำอะไรแบนไม่สนครับแบนจะทำตามใจแบนครับดู <laughs> ดูครับมีการเอาน้ำดอกไม้ใส่คุใส่แป้งด้วยนะครับหอมครับของเจ้าแบนครับ
ใส่ดอกไม้มาด้วยนะ
แน่นอนมากครับ เราก็จะอาบน้ำให้พลายทองคำของเรา แล้วเราจะ อ้าว นิ่งนิ่ง
ไปเลย
ดู จะอาบน้ำให้ช้างหรือจะอาบน้ำให้คนครับขอดูครับ ควานสองคนสาวนี่เขาแกล้งกันแล้วครับ
อะไรครับอ๋ออยากช่วยอยากช่วย
โอ้ยแบนอยากช่วยอีกฮะ ดูครับจะแบนอยากช่วยครับถูครับ
ถูดิ
ขยันมากครับตัวน้อยๆนี่ครับ ทำอะไรไม่ได้ครับวิ่งอยากช่วยทั้งนั้นครับนี่ ตัวเล็กนี่ครับ
ไปขัดข้างหน้าบ้าง
ดีมากครับอ้าวเย้กันนานนะฮะ
ไปขัดหูให้ ขัดหูขัดหู
ดูการขัดครับจะเบน หัวช้างเจ็บ
ขัดหัวบ้างขัดหัวบ้าง
หัวช้างเจ็บครับ
ใช่ไหมหัวหัวหัว
อะไรแรงวะ ถ่ายต้องแรงนี้เลย
ดูไหนไหนไหนหันมานี่ดิ ยิงแก้วยิงแก้วไอ้ เจอฟันลอยแบนครับ ลองดูฟันลอยแบนครับเฮ้า เย้ แบนเอาพอแล้วลุก เอา เอาเนี่ยทองจะกินคอยแบนแล้ว เอา
เองแล้ว ถอยถอย
เย้จีน่าเนี่ยตัวเห็นไหม เอาถือเดี๋ยวพ่อจะสาดเอง
น้ำให้หน่อยน้ำอ่ะ
เฮ้ยฮะ เฮ้ย นั่นน่ะไม่ไปเรียนเลย
ไอ้หลง
น้ำก็ไม่เปิดน้ำเลย เบน มวยไหม เอา เอา
ไม่เป็นไร
เบนดีใจนะ
มันตลกตลกอะไร ตลกพี่ทำไม
ยังตลกพี่แนนทำไมไอ้สี
เอา
ไปถ่ายช้าง อ๋อเบนเขาจะมีครัวเขาเองส่วนตัว แยกใช่ไหมครอบครัวใครครอบครัวมันนะ
มามามาเอา เอา
เองก็อย่ารีบวะใจเย็น
เอาไปทานหน้าตัวเองนะ ยังรีบนี้
ปิดไปเลยนะ
นี่ครับ หลังจากเราอาบน้ำให้พลายทองคำเสร็จแล้วเรามาอาบพรมน้ำมนต์อาบน้ำปะแป้งให้นะครับ ให้พลายทองคำ จงอยู่เย็นเป็นสุข
ถึงแล้วนะเองอะถึงแล้วนะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะครับ มีเจ้าแบนมาช่วยด้วยครับดู
ไหนนะ เอาพอแล้วแป๊บแล้วแบน
ครับอยากได้ครับ <laughs> อ้าว
เอาไปยกการที่หาเนาะ
ดูครับอยากได้เยอะยกไม่ขึ้นครับดู <laughs> ดูการปะแป้งของเจ้าแบนดูหน่อยดูหน้าหน่อย ได้หันมาดูใส่กล้องมา
เอาหมดแล้วน่ะจะหมดแล้วน่ะ
ครับเรา
ไม่หมดก็ดีเลย
อาบน้ำปะแป้งให้เอาสาดไปเลย
อาบให้ตัวเองเหรอ
ฮึบ
โดนตัวเองเนาะ
โอ้เจ้าแบนอาบน้ำให้ทองคำครับ โอ้โหสุดยอดมากครับเจ้าแบนครับดูครับ ยิ้มเลยครับยิ้มหล่อๆครับ
อยู่ที่ไหน
ครับเราอาบน้ำปะแป้งให้ทองคำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้พลายทองคำจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นี่จ้า
อยู่เย็นเป็นสุขนะครับทองคำครับ ถ้าสมบูรณ์แรงๆก็ขอให้ผลิตลูกให้ได้เต็มบ้านขอให้หลานได้เต็มเมืองนะครับทองคำครับ FC รอลุ้นดูว่าทองคำจะมีลูกอีกหรือเปล่านะครับเรามารอลุ้นกันครับตอนนี้อ้วนมากครับ นี่ครับเรามาดู
เก็บคู่แล้วเก็บคู่เก็บถัง
ควานสาวของเราครับใส่ดอกไม้ห้อยคอด้วยครับ
เชือกฟางเลยค่ะ
ด้วยเชือกฟางด้วยครับดูครับ เจ้าแบนด้วยครับ <laughs> โอ้เขาไม่ให้เล่น อันนี้เอาออกแล้วครับ อยู่ได้แต่กิ๊กท่าครับเวลาพูดเวลาถามไม่เอาครับไม่ค่อยจะรู้เรื่องครับ
เอาครูมาจากบ้านเลยเหรอ สุดยอดจริงๆเลย
นี่ครับทองคำของเรา มีรอยปะแป้งมีรอยดอกไม้ด้วยครับ อย่างอุดมสมบูรณ์นะครับ ปีนี้เขาห้ามเล่นน้ำห้ามอาบน้ำเราก็เลยไม่ได้อาบครับ เราก็ได้แต่ ทำแบบนี้ครับ ให้พรกับพลายทองคำที่ อยู่กับครอบครัวของเรามารักเหมือน สมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวนะครับเลี้ยงด้วย ใจดูแลด้วยความรักครับเขาอิ่มเราอิ่ม นะครับ เป็นช้าง ที่ เราได้มาอย่าง น่ารักและภูมิใจนะครับพลายทองคำ แป้งปีนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ดูครับอ้าปากให้เราดูฟันแล้วครับดู โอ้โห อ้าปากดู ดูครับ โอ้โหนี่ครับลิ้นกระดานของพลายทองคำ มีรอย จุดๆนิดนึงนะครับไม่ดำครับถ้ากระดานดำก็บอกจะเป็นช้างดื้อนะครับ มีช้างเป็ดจะมีจุดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ตามตำราที่โบราณ ท่านบอกมาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นลิ้นก้านกระดานดำเล็บไม้ เล็บไม้นี่หมายความว่า เล็บ ขี้นะครับ เล็บ17เล็บ15 ไม่ดีครับ ตีนก้านประดานดำเล็บหมายขนายบอด ขนายบอดนี่คือช้างตัวเมียที่ไม่มีขนายนะครับถ้าไม่มีก็ไม่มีทั้งสองข้างเลยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีข้างใดข้างหนึ่งและอีกข้างไม่มีก็ไม่ได้นะครับ ตำราเขามีหลายอย่างที่จะเลือกดูช้างซื้อช้างครับ ว่าจะถูกตำราแบบไหนผิดตำราแบบไหนนะครับมันก็ ศึกษาไปศึกษาเอาครับ แต่ คนทุกวันนี้เด็กทุกวันนี้ไม่รู้เขารู้หรือเปล่านะครับเขา แต่ว่าช้างเลยก็อาจจะ ซื้อเลยถ้าช้างซื้อนะครับแต่ถ้าช้างลูกคอกออกมานี่ยังไงก็ถือว่าเราไม่ได้ซื้อเราเลือกไม่ได้แบบนี้ครับ เขาให้มานะครับ แต่ถ้าได้มาเราก็ต้องมีวิธี แก้เคล็ดอีกนะครับ นี่คือตำราการซื้อช้างเลี้ยงช้าง นะครับได้มาต้องเลี้ยงยังไงดูแลยังไงช้างมีตำหนิอย่างนี้ต้องแก้ไขยังไงแก้เคล็ดยังไงนะครับมีบอกมีให้ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ว่าเราจะเลือกปฏิบัติเลือกทำตามที่ผู้เฒ่าคนแก่ปู่ย่าตาทวดของเรา เคยปฏิบัติมาหรือเปล่านะครับนั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เราต้องเรียนรู้ และยึดถือปฏิบัติด้วยนะครับ <coughs> อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยในช่องของเราครับช่องพลายทองคำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนจากกันก็ขอ FC ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยในวันปีใหม่ไทยนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะครับรักษาสุขภาพให้พ้นจากวิกฤตโควิดนี้ด้วยครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สวัสดีครับ ครับ